ลำดับต่อไป ขอเชิญรับฟังพระธรรมเทศนา หลวงปู่บุญเพ็งขันติโก วัดป่าภูล้อมข้าว จังหวัดสกลนคร โดยพร้อมกัน
ตั้งใจ ทำที่ ญาติโยมพร้อมเพรียงสามัคคีกัน ทำบุญ ปีต่อไปก็ไปเรื่อยๆปีนี้ก็เอาเต็มที่ ตามที่เราปรารถนาต้องการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส เมตตา ธรรมให้ลูกหลานได้บำเพ็ญภาวนาตามหลัง ตามท้ายก็ขอให้สติปัญญา ความเพียร ศรัทธาเต็มเปี่ยมเหมือนท่านที่ ปรารถนาต้องการความสุขความเจริญต่อไป เราพากันตั้งใจ บำเพ็ญกุศลบารมี คือให้ทานรักษาศีลเป็นต้นและทำไปอยู่ตลอดมีอะไรก็แจกจ่ายกัน ให้มีน้ำสำราญแก่ดวงจิตมีธาตุขันธ์ของพวกเรามาจากบิดามารดาปู่ย่าตายายพาเราลงมาเกิด ลงมาเกิดพ่อธรรมอันประเสริฐมาเออจากบิดามารดาเราก็เออสอนให้อดทน ทำมาหากินช่วยกัน ภายชีวิตก็เหมือนเราเกิดขึ้นมา คนแก่ก็ จะเห็นความทุกข์ความลำบาก ความเกิดนี่ก็ไม่หนักหนาปานเมื่อตอนแก่ขึ้นมาตอนแก่ถ้า ธาตุขันธ์อำนวยอวยพรไม่มีโรคมีภัยก็เป็นลาภอันประเสริฐแต่มันก็ลำบากจนถึง ที่สุดลำบากหนักที่สุดก็คือความแก่ ยังไพวันแก่ก็ยังไม่ รู้เรื่องรู้ราวอะไร ว่าวัยเด็กวัยแก่วัย กลางคนเราก็รู้กันเออมาถึงจุดนี้เตรียมตัวเอาบุญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ได้รับธรรมจากพระพุทธเจ้าคือหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาก็ดีมาสอนลูกศิษย์ลูกหาให้ตั้งจิตตั้งใจคือพ่อแม่หลวงปู่มั่นเดินรอบทั่วเออประเทศไทยของพวกเรา ไปในสมัยนั้นเออลูกหลานพวกเรา ก็ยังเป็นลมเป็นอากาศอะไรอยู่ก็ทราบไม่ได้เพราะว่า ต้องรอความเกิดเออเกิดมาแล้วก็โชคดีบิดามารดาปู่ย่าตายายของพวกเราพาเข้าวัดเข้าวาพาหากินหาทาน ฟังเทศน์ฟังธรรมเข้าใจ เข้าใจในการเป็นอยู่ของมนุษย์เราไม่ใช่ของง่ายๆบุญหลาย บารมีของพระพุทธเจ้าดึงดูดจิตใจของพวกเราเข้าหากันได้ วันนี้ ถือว่าเป็นวันมงคลของลูกหลาน ชาวบ้านบางพลีนี่แหละ พากันดีอกดีใจ ทำบุญตามรอยเท้ารอยธรรมของพ่อแม่หลวงปู่เหรียญเรา รับธรรมมาจากหลวงปู่มั่น สมบุกสมบันบุกเบิก สะพานบุญให้พวกเราเดินทางไต่ไป บ้านเมืองเจริญแค่ไหน ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติของบ้านของเมืองแต่ว่าเราดวงจิตอันนี้เขตหลับในการเกิดเราก็พัฒนาจิตใจ เราไม่ไปตามความเจริญของเราแต่ขึ้นคือ พัฒนานั่นแหละความเจริญ ทุกอย่างทุกอย่างช่วยกันพัฒนาแต่ว่ามันสิ้นสุดไม่เป็นคือ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย มัน สลดสังเวชหน้า ย่านน่ากลัวที่เราจะ เดินทางไปหน้าต่อไป เดินข้างหลังนี่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ว่า ลงไปที่ต่ำมากกว่าขึ้นที่สูง เพราะว่าเรา ไม่ ยังไม่เข้าใจการปฏิบัติการรักษาการอดทนความเพียรของศาสนามาถึงยุคพวกเราก็ถือว่าโชคดีศาสนานานแสนนาน มาหลายพระองค์แล้วคือว่าตรัสรู้หนีจากกรรมมานี่ ผลสัตว์โลกทั้งหลายพวกเราทั้งหลายที่เป็น กล้าหาญทานใจ ทาน ไล่ทางออกคือถูกต้องดีงามคือรักษาศีลนั่นแหละ แต่พระแต่ ยุคใดก็ดีแต่ละพระองค์ก็จึงมาสอนศีลอันเดียวกันนี่แหละให้สวยงามในดวงจิตดวงจิตที่ผ่องใสขาวสะอาดยิ้มแย้มแจ่มใสไปไหนมาไหนก็ไม่กลัวไม่เดือดร้อนมาอาศัยทาสบิดามารดา คือเราเห็นนั่นแหละไม่นานไม่ อยู่กัน แปดสิบปีร้อยปีหรือว่าเท่าไหร่ก็ตามไม่นานไม่ว่า ถ้าผู้เป็นทุกข์ผู้ ตกที่ต่ำนี่คือนานเมื่อนานค่ำอะไรบางทีเกินฆ่าตัวตายก็มีมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วเราอยู่ไปเรื่อยๆใส่กรรมไปจะลำบากกันเรื่องธาตุขันธ์มามีแก่มีเจ็บมีปวดมี สุดท้ายก็คือตายนั่นแหละ ใครก็หนีไม่พ้นเวลาให้ทำคุณงามความดีให้ใจสบายเป็นหลักเป็นว่ามาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อืม อืมอันสำบัน ทุ่มเทธาตุขันธ์เข้าป่าเข้าดง บวชให้พ่อให้แม่ ก็ได้ยิน ครูบาอาจารย์ แนะนำชี้ทางให้ ถ้ากล้าหาญทานใจเข้าป่าตามพระเจ้า เพราะนั้นก็จะได้ สำเร็จในการเกิดเป็นวันนี้นะเออหาอะไร หาหัวใจอยู่กับอะไรที่จะเข้ากันได้มาหาพุทโธ นึกพุทโธตามลมหายใจเดินไปเนี่ย กลมกลืนกับพุทโธได้เดินไปทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เหนื่อยเพราะว่ากำลัง บารมีกำลังธรรมกำลังบุญกำลังกุศล จะได้มา อุ้มจิตอุ้มใจของพวกเรานี้จากกรรมจากเวร คือคุณงามความดีผลทานบารมีรักษาศีล เป็นที่แน่นหนาถาวรคือพ่อแม่เคยกล่าวไว้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ส่วนมากก็คือ มาเมตตาในสถานที่คือหลวงปู่เหรียญนั่นแหละแน่นหนาเพื่อนั่งสมาธิภาวนาอันนี้เป็น แต่ละบุคคล ผู้บารมีถึงแล้วก็ไม่หนักไม่หนาอะไร ถ้าผู้ได้ยินได้ฟังไม่อยากเกิดก็ลงทุนไปมากหน่อยคือเป็นว่า แทบล้มแทบตาย บางรายก็ไม่นานก็ผ่านได้ เป็นว่าหาตนเองหายากเลยอยากรู้ หาหัวใจหาที่อยู่ใหม่ หาที่พึ่งที่อาศัยจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนพวกเราให้อดทนขันติบารมีนั่นแหละท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ขอให้บุญกุศล เข้าถึงจิตถึงใจ ตั้งใจให้ผ่านจากเวทนาให้ผ่านจากอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่คือมันดูดมันผูกมันมัดเราไว้เมื่อคนว่าพุทโธกำจัดภัยพุทโธ ดึงดูดจิตใจให้ห่างจากกิเลสให้ห่างจากมารภัยเวรกรรมที่พาเราเกิดเราตายอยู่หลายภพหลายชาติประมาณไม่ได้คุณว่าจากนี้ไปหน้าถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้า ก็ไม่นานก็ผ่านไปได้บางทีก็เป็นชาติสุดท้ายก็เป็นไปได้หลวงพ่อแม่คนกล่าวไว้นี่ถ้าตั้งใจ เราไม่อยากอยู่ในโลกนี้เพราะว่ามันไม่แน่นอนมันอยู่อย่างนี้เกิดแก่เจ็บตายนี่อันตรายกับดวงวิญญาณของพวกเรากับจิตที่เลื่อนลอยหาที่อยู่ที่อาศัยต่อไปเป็นว่าที่อยู่ใหม่ในโลกทิพย์เป็นว่าบรมสุข ถ้าใครตั้งใจได้ยินเสียงอรรถเสียงธรรมแล้วก็ แจกจ่ายปันกันอยู่กันกินสุดท้ายก็เหมือนเรามาเกิดนั่นแหละจะไม่มีอะไรมาด้วยมีแต่สุภาพสุพง ผ้าผ่อนแพรสบายของทิพย์ กับคุณพ่อคุณแม่ตกแต่งให้อุ้มเอาห่อเอาห่อมาแล้วก็ไม่หลงสุดท้ายก็เหมือนเดิมก็ไปเหมือนเรามาเกิดนี่เออเรามาสร้างบุญไว้ก่อนเรามาสร้างคุณงามความดีไว้ปีนี้ก็เป็นปี สำคัญอีกปีหนึ่งพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่มันแปรปรวนไปหลายอย่างนะครับเตือนสติเตือนจิตเตือนใจของพวกเรา ตั้งแต่พ่อแม่ครูอาจารย์ปู่ย่าตายายพาพวกเราลงมาเกิด ก็ไม่ได้ถึงหนักหนาถึงป่านนี้นะอืมเดี๋ยวนี้อืมขนาดแข็งแรงแข็งกล้าเท่าไหร่ก็ยังโยกคอนหวั่นไหวเป็นว่ากระทบกระเทือนอืมเตือนสติของพวกเรานั่นอืมดินน้ำลมไฟสี่อย่างนี้อันตรายต่อดวงจิตต่อดวงวิญญาณของพวกเราอืมถ้าเราเชื่อธรรมพระพุทธเจ้าเราก็จะได้หนีจากสิ่งเหล่านี้ไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามเสด็จเข้าอืม อืมที่ท่านอืมตั้งใจตั้งอืมภาวนา ดูแล้วมันมีความสุขเป็นหลักความสุขของใจนี่สำคัญที่สุดขอให้ท่านทั้งหลาย มาวันนี้เอาไปพิจารณา ว่าเวลานาที ก็ผ่านไปผ่านไปอายุห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบขึ้นไปนี่มัน ไม่ได้ธรรมดาคน จะหาอะไรก็ได้หมดทุกอย่างแล้วตั้งแต่หาความสุข พ่อแม่เป็นแต่งทางไว้ให้พวกเราเลยกำหนดลมหายใจพุทโธพุทโธเลยมันจะสุขขึ้นสุขขึ้นเราก็จะได้ผ่าน ผ่านเวทนาทุกอย่าง ผ่านความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์ก็จะหลุดออกจาก ดวงจิตของพวกเรามันเข้าสู่ใจสมองก็จะได้โล่งโปร่งไปเรายึดเอาแต่สิ่งดีๆมาเป็นที่พึ่งทุกลมหายใจ ขอให้บุญบารมี ของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์สาวกทุกพระองค์นั่น ที่เพิ่นเมตตาวางไว้เพิ่นว่า สว่างไสวใสกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือแสงธรรมพระพุทธเจ้าแสงพระจิตพระพุทธเจ้านี้จากโลกนี้ไปเข้าสู่นิพพาน อะไรมาขวางขวางทางมันก็ไม่เอาเพราะว่ามันไม่แน่นอนมันไม่เที่ยงไม่ตรงอืมตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายมันเกิดไม่เป็นอืมท่านก็เลยเข้าหาศีลหาธรรมพระพุทธเจ้าออกอืมประสูติก็ประสูติที่ป่าอืมตรัสรู้ก็อืมเสด็จพิจารณาถูกต้องสมควรแล้ว ต้องออกไปไปที่ไหนก็สุขไปหมดเลยโลกตัวนั้นอยู่ที่ไหนก็สุขก็ต้องสุขไปแต่เป็นข้าวมันมาเป็นจังว่ามีทุกข์เลยดับทุกข์แล้วก็มีแต่ความสุขเมื่อมีทุกข์ขึ้นไปก็ไม่ สมหวังต้องการไม่ปรารถนาสิ่งใดทั้งนั้นเออแต่พวกเราทั้งหลายก็มันค่อยทำค่อยสร้างค่อย เพียรไปถ้าความเพียรจิตใจมันแน่นอน ต่ออัตต่อธรรมแล้วเออนั่งอยู่ก็เป็นสุขนอนอยู่ก็เป็นสุขก็ทำไปเรื่อยๆคือพวกเราทำในวันนี้ พากันมา ถวายทานบำเพ็ญภาวนาและจะส่งบุญไปให้ผู้มีพระคุณทั่วไปบิดามารดายังอยู่ก็ดีที่ร่วมหายใจจากก็เป็นธรรมชาติธรรมดาดวงวิญญาณถ้าไปเกิดแล้วก็ขอให้บุญกุศลหนุนไป เกิดกับตายนี่เร็วขึ้นมา ไปเสวยของสุขไม่นานก็ลงมาสร้างต่อไปอีก แต่จะตายนี่เร็ว จังว่าหลวงตาบัวว่า จ่านรกสั่งไปแดนนรกออกจากร่างไปไม่ได้ มีอะไรพูดสั่งไปซี่มือไปก็ต้องได้ไปตามนั่นพระจิตเป็นอย่างนั้น ออกจากร่างแล้วมีแต่ความทุกข์กับความสุข ถ้าทุกข์ก็ไปหาทุกข์ถ้าสุขก็เทวเทวดาส่งขึ้นไปตามขั้นตามตอนขึ้นไปเหมือนเรารับต้อนจากหนึ่งนะก็ดีอกดีใจวันนี้วันดีวัน เป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกท่าน ปีนี้พากันเข้าวัดเข้าวานั่งสมาธิภาวนาแผ่นดินไหวสะเทือน ลมหายใจจากกันเออยังมาเกิดฆ่าฟันลานแทงสงครามเกิด เกิดเป็นลูกเป็นหลานกำลังน่ารักน่าแพง ไป มันผ่านไม่ได้หรอกลูก ตายไปแล้วคนที่สั่งไปอย่างไรเพราะว่าธาตุขันธ์ของบิดามารดาให้มาไม่ใช่ของง่ายๆไม่ไม่ต้องการสิ่งนั้นแต่มันถึงเวลากรรมเวรมันดึงดูดไปต้องได้ ไปรับใส่รับเป็นไปอีกต่อไปมันว่าเป็นอย่างนั้นมนุษย์เราจึงว่าพวกเราทั้งหลาย ตัดออกมาได้มาเป็นภาวนานั่งสมาธิ ถวายทานรักษาศีลที่เราทำไป สวยงามมากเลย เออหนุนจิตหนุนใจของพวกเรา ความดีความสวยงามอันนี้เออจะได้บำเพ็ญภาวนาให้ห่างไกลจากกิเลสให้หนีจาก ความทุกข์ความลำบากอีกต่อไปคือนะโมกับความนอบน้อมนี่ว่าเออนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะที่กล่าวขึ้นไปแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระใจธรรมนี่ว่าเออออกจากพระทัยออกจากพระจิตพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะโมกับความนอบน้อมเออพุทธายะพุทธายะ นะโมขึ้นหน้าพุทธายะเออคำแปลก็ว่าอืมอืมกรรมโตกรรมของท่านก็จะได้เบาบางไปเราทำคุณงามความดีมาถูกต้องแล้วนะโมก็นอบน้อมอืมต่อผู้มีพระคุณอืมรู้จักสูงรู้จักต่ำอืมกรรมก็จะได้เบาบางจากธาตุจากขันธ์จากจิตจากใจของท่านไป ชีวิตตังตั้งต่อศีลต่อธรรมเต็มร้อยเต็มพันในศรัทธาของพ่อออกแม่ออกเออก็เข็ดหลาบเหมือนกันทุกคนเออไม่ไม่อยากมาเกิดไม่อยากมาเจ็บมาปวดมาทรมานลำบากอีกต่อไปอืมก็ต้องเชื่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์อืมความเราทำได้ว่าตั้งแต่พระพุทธเจ้าอืมถ้ายังหันใจอยู่ก็ไปเทศเอาญาติคนไปหมดอืมนอกไว้แต่ สิ้น สิ้นลมสิ้นลมไฟดับก็สิ้นลมหายใจไป ก็ออกไปก็อานิสงส์ก็ได้แค่เรามาอยู่ในขันธ์ที่หลัง เออแล้วนี่ขันธ์เราอุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างฟังเทศฟังธรรมก็เข้ามาหนุนจิตหนุนใจหนุนธาตุหนุนขันธ์ให้เราให้มีแต่พระจิตดวงเดียวไม่มีกิเลสอยู่ในดวงจิตดวงนี้ผู้นั้นเป็นผู้โชคดีเป็นผู้ฉลาด เป็น ศรัทธาญาติโยมกรรมก็จะได้เบาบางไปเพื่อว่าตั้งต่อศีลต่อธรรมเต็มร้อยเต็มพันกรรมก็จะได้ยุติในปัจจุบันนี่แหละเพื่อเออ ก็สมควรกับเวลาธาตุขันธ์เออก็ดีสวยงามขั้นต่อไปศีลธรรมก็ดีเลยล่ะเพื่อให้ศีลให้ธรรมเป็นบาลีแต่ว่าศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟังแล้วรู้แล้วว่าได้รับจากใครอีกรู้จักแล้วก็เว้นหลีกไป สูงต่ำอะไรก็รู้กันหมดคุณว่ามันสอนไว้นั่นหลีกเอานั่นหลีกได้แล้วก็นั่งภาวนาดูก็เบาขึ้นเบาขึ้นบัดสุดท้ายปลายทางคนให้สุดเต็มที่ก็จะเข้านิพพานได้เราจะว่าเพิ่งว่านิพพานนิพพาน คือมารภัยขวางทางไว้เราก็หลงอีกด้วยดีก็ติด ชั่วก็ติดบางทีชั่วคนว่าไม่ถูกต้องเราไปทางนั้นก็ยังไปคนว่าไปอะไรคือไปแล้วกัน ร้อยคนพันคนก็ได้กลับมาสองสามคนก็มีก็คือมันไปฆ่าไปแกงกันสงครามสงครามมัน เป็นไปได้เป็นมาต่อไปข้างหน้า สงครามโลกมาหลายข้างเลยข้างต่อไปคือปากข้องนี่แหละมันจะมีปัญหาก็คือกิเลสนี่แหละถ้าธรรมเกิดนี่ก็เราทั้งหลายนั่งอยู่นี่ก็จะได้ไม่มีอีกแล้วไม่มีชื่อมีนามไม่มี มาเกิดในโลกนี้อีกต่อไป เรือสำเภาแก้วเรือสำเภาทองรอรับหรือว่าข้ามแม่น้ำไป แล้วมารภัยเวรกรรมกิเลสทั้งหลายก็อยู่ในโลกนี้ ตามเราไปไม่ได้นั่นก็จะว่านิพพานอันนี้ก็พ่อแม่หลวงปู่มั่นหลวงปู่ มหาบัวหลวงปู่เหรียญเราหลวงปู่ ที่เพิ่นรุ่นนั้นรุ่น เดินเท้าเดิน บารมีแล้วนี่โลกมันทันสมัยอยู่ใกล้อยู่ไกลได้ได้มาหากันได้แต่ว่าได้บุญทุกครั้ง <laughs> ได้บุญไปเห็นหน้ากันกันดีอกดีใจนั่นแหละบุญนะ บุญของศรัทธาญาติโยมเต็มเปี่ยม บุญสัมผัสเพิ่นว่ากิเลสกับกิเลสกับจิตเราจิตเราเขาครึ่งครึ่งกลางกลางแต่สูงเท่าไหร่ก็ตามถ้าไปสัมผัสกับกิเลสฟังแต่หลวงตาบัวเพิ่นว่ากิเลสมันหลายสายพันธุ์อยู่ ถ้าเป็นกิเลสมันหลอกเราลุกไปเลยหลงเลย ภาวนาไม่ขึ้นเลย นั่นแหละคุณว่าถ้าพระจิตคือเราฟังเทศน์ฟังธรรมหนุนกันมาจนถึงวันนี้ สูงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เร่งเอาไปภาวนาไปนี่พวกท่านทั้งหลายก็จะได้สดชื่นเบิกบานในธาตุสี่ขันธ์ห้า ของบิดามารดาเราให้มาแล้วก็ส่งบุญไปให้ผู้พามาเกิดต้นบุญกับบิดามารดาเออลมหายใจจากไปแล้วก็ ขอให้บุญนี้ไปหนุนเข้าถึงนิพพานให้ได้ ถึงที่เราปรารถนาต้องการให้ได้ ถ้าเราถึงจุด ส่งไปใช้ก็ได้หมดเป็นยังไง พลังจิตนี่สำคัญเออพากันเข้าใจมันจะละครให้นะเนาะ ตาถึงก็จะเพียๆจะมาหาหมอด้วยนะ เรื่องเรื่องเหล่านี้ก็อยู่กับทุกคนพญามัจจุราชคนแบบพญามัจจุราชไม่เห็นตัวเห็นตัวกินทรัพย์เป็นอาหารเออถ้ามันมาถึงใครแล้วเออก็ตกใครตกมัน สิ่งเหล่านี้เออมันเอาไปได้แต่ว่าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าพุทโธไม่อะไรทำได้ไม่ได้มันจะมีพวกเราคือว่าถ้าไม่มีหลวงปู่มั่นมันก็ไม่มีพวกเราหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นก็สอนกัน เข้าป่าอย่างเดียวเสือสางบางชนีอันผีอะไรดุร้าย เป็นอาหารเป็นอาหารของเขา ผ่านได้หมด เทวดาลุ่มลุ่มหอมรักษาเพราะว่าท่านตั้งใจมันจะมาเกิดคือพวกเราทั้งหลายตั้งใจเพราะอยากเออ มาลำบากมาลำบนมา เกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้อีกต่อไปนี่แหละก็พากันตั้งใจศาสนาของพระพุทธเจ้า เลื่อนลอยพระธรรมพระวินัย ไปแต่พระจิตของท่านว่าสว่างไสวในโลกนี้ คือแสงธรรมของพระพุทธเจ้า ฝรั่งมาเพื่อยังมาสัมผัสมาสัมผัสมาเห็นพระ มีความสุขขึ้นทันที ปิติอิ่มเลย เข้าภาวนาเลยเพราะฉันอะไรพอพอสนใจกับอะไร เอาไปเอามาได้ความสุขเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันไม่มาเกิด ดินน้ำลมไฟนี่ อืมเราก็รู้กันทุกคนเลยแหละก็มาจากบิดามารดานี่ก็มาจากดินจากน้ำลมไฟอันนี้เพิ่นกลั่นกรองมาเป็นของทิพย์ของประเสริฐอืมแล้วเพื่อให้ลูกเต้ามาเกิดให้เป็นคนผู้ผู้งามอืมครบขันธ์อาการสามสิบสองสมควรจะอืมเป็นนางเทวดาหรือเป็นเทพบุตรอืมแล้วก็เคลื่อนขึ้นเคลื่อนขึ้นสู่ชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินถึงชั้นสุดท้ายเออเออพากันตั้งใจชั้นสุดท้าย ก้าวเข้านิพพานเออจะไปห่วงอะไรคนสุดท้ายเออไม่มีใครเอาอะไรไปได้ แค่ไปหาไฟเท่านั้นแค่ไปหาแป้นสี่แผ่นสามแผ่นนั่นอืมเขาเมี่ยงข้าวส่งสการกันไปแต่ละปีละเดือนแต่ละวันละเวลาผู้ได้ลมหายใจจากก็ขอให้ ได้มาอนุโมทนารับบุญรับกุศล หลวงตาบัวบอกว่าเราส่งบุญไปได้รับบุญทันทีก็คือมีความสุขปลื้มเลย ผู้หญิงก็เป็นนางเทวดาผู้ชายก็เป็นเทพบุตร เออในตำราตำราตั้งแต่พระพุทธเจ้าส่งจิตไปให้กัน สุฝากบุญ ส่งของทิพย์ของทานให้หลวงปู่ให้ครูบาอาจารย์รับให้คือพ่อแม่หลวงหลวงปู่เหรียญเราคนเทศสอนก็ต้องเข้าใจกันทุกคนเลยแต่มันยัง มันยังไม่ให้มันเต็มเต็มดวงใจมันนี่ให้มันเต็มดวงใจของพวกท่านที่ได้มาพบหลวงปู่ดีใจนะเออขอให้บุญเอาจะให้พรกันเด้อให้พรสุขกายสบายใจต่อกันและกันปัญญาบารมีเออวันดีนาทีทองมันว่าอืมทุกวันนี่มันเลวสักไหน ตื่นมาเศร้าเห็นหน้าจะว่ายังมันยังว่าต่อไปเกิดก็เกิดแล้วยังแต่จะตายอย่างเดียวนี่ข้าพเจ้าต้องเอาบุญให้เต็มหัวใจ